สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ้พาสวบ วันนี้ก็จะมาพาสวบตำข้าวโพดกุ้งสดนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้ก็จะมาสวบให้ดูเลยนะคะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ Facebook โปรไฟล์แนะนำไม่ได้ด้วยค่ะ พร้อมวิธีแก้ไขทำอย่างไรให้กลับมาแนะนำได้เหมือนเดิม ขอกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง กบร้องอบอบ ใหญ่ๆ เลย ซื้อขนมจีบมาด้วย ได้เวลาละ จะมาเล่าโปรไฟล์ Facebook ขึ้นแนะนำไม่ได้ เป็นโปรไฟล์ใหม่ที่เราสร้างมาใหม่ เอ้พาสวบนี่แหละ แล้วทีนี้ทำมาได้ 30 วันละ ขึ้นแนะนำไม่ได้เฉยเลยเนาะ เราก็เลยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหละ ทักไปถามเขาก็ให้คำตอบว่า เราไปคอมเมนต์อะไรที่มันแบบผิดกฎหรือเปล่า หรือเราไปโพสต์อะไรที่มันผิดกฎหรือเปล่า ให้ไปลบนะ อะไรอย่างนี้ หรือไอ้คำแนะนำตรงโปรไฟล์เรามีคำไหนที่มันแปลแล้วเป็นคำที่ไม่ดีหรือเปล่า แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันแปลความหมายไปอีกอย่างหนึ่งอะ เป็นคำที่ไม่ดีของเขาหรือเปล่า เราก็เลยไปแก้ไขทั้งหมดเลย เริ่มแรกที่เราสร้าง Facebook มาเนาะ เราก็ทำตามไอ้ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหละที่บอกให้ไปกดมากดกลับ ดูคลิปเพื่อนให้จบ กดไลค์แล้วค่อยกดติดตามเนาะ เราก็ทำตามเขาไปวันวันหนึ่งหลายคน เราก็เลยคิดว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าว่าเราก็เลย ลองเลิกทำแบบนั้นดู เลิก กดมากดกลับ แต่ว่าเรายังเยี่ยมบ้านเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่าการเยี่ยมบ้านเพื่อนนี่มันไม่ได้เสียหายอะไรมันเป็นการ ช่วยเหลือกันเนาะเขาจะได้มีกำลังใจ มีเพื่อนมาดูเราเราก็มีกำลังใจถูกไหมคะ คอมเมนต์ก็เหมือนกันอย่าไปคอมเมนต์รัวเพราะว่า AI ของ Facebook อ่ะเขาก็จะตรวจจับว่าเราเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า เราทำไมทำพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆเปิดมาทีไรก็ไปกดเลย กดกลับกดมากดกลับเลยหรือว่าคอมเมนต์รัวๆเลยกดไลค์รัวๆเลยอย่างเงี้ย เราก็ทำให้มันน้อยลง ส่วนเรื่องที่ไอ้กดตามเพื่อนนะ เราก็กดอยู่แต่ไม่บ่อยแล้วก็นานๆครั้ง อย่าไปกดทีแล้วก็คอมเมนต์ก็เหมือนกันอย่ากดทีแบบ เราโพสต์คลิปอะไรลงไปแล้วมีคนมาคอมเมนต์ใต้โพสต์เราใช่ไหม เราอย่าไปกดตอบกลับแบบรัวๆให้เราเว้นช่วงบ้าง ตอบกลับคนนี้เสร็จ เราก็เว้นช่วงซะหน่อย แล้วค่อยมาตอบอีกเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไปคอมเมนต์ให้เพื่อนๆตามปกตินะใครมาคอมเมนต์ให้เรา มากดเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็คอมเมนต์ให้เพื่อนตลอดดูคลิปเพื่อนตลอดเลยที่ขึ้นมาหน้าฟีดเราอะ กดให้อย่างสม่ำเสมอแต่ไม่ใช่กดรัวๆกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์อะไรเงี้ยอย่ากดรัวเด็ดขาด กดมากดกลับไม่กดแล้วเลิกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พวกที่เว็บพนันออนไลน์อะไรทั้งหลายแหละที่เขาแท็กเราอะ ลบออกลบแท็กออกหมดเลยแล้วก็ ลบเพื่อนบล็อก <laughs> เราบล็อกหมดเลยนะ เติมพลังก่อน นั่นแหละ แล้วก็คำแนะนำ โปรไฟล์อะ ที่เราเคยบอกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์อะไรนั้นเราก็ไม่รู้มันเกี่ยวไหมนะแต่เราก็ลบออกเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นแค่ว่าพากินของอร่อยแค่นี้ <laughs> แต่เราก็ว่ามันก็ไม่น่าใช่เรื่องปัญหาอะไรนะเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาก็ แนะนำโปรไฟล์ให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นอะไรหรอก เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ สักประมาณเราเลิกทำแบบนี้เรากลับไปทำแบบเหมือนเล่นปกติเหมือนตอนที่ยังไม่เปิดโหมดมืออาชีพอะ เล่นให้เหมือนปกติเหมือนตอนนั้นเลยแบบถ้าชอบคลิปนี้จริงๆก็กดไลค์ให้กดคอมเมนต์อย่างเงี้ย ถ้าคนนี้ถูกใจเราเราอยากจะให้กำลังใจเขาเราก็กดติดตามเขาเนี่ยแต่เราจะไม่กดถี่เหมือนเริ่มแรกแล้วพอเราเลิกทำอย่างนี้เรา กลับมาทำปกติ สักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นี่แหละโปรไฟล์เราก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเราดีใจมากเลยโพสต์เลยโพสต์ความดีใจของเราลงเฟซเลยเพื่อนๆเขาก็มาถามเยอะเลยว่าทำยังไงเหรอทำยังไงเหรอเราก็ จะพิมพ์บอกตรงนั้นเราก็ไอ้ มันยาวไง ก็เลยมาบอกในนี้ก็แล้วกัน ตอนแรกเราก็ตกใจนะ อ๋อ ทำไมมันแนะนำไม่ได้วะ แล้วก็ไอ้ยอดวิวก็น้อยลง น้อยลง แต่พอมันขึ้นโปรไฟล์แนะนำได้เป็นสีเขียวแล้วอะ ยอดวิวดีนะ ไหลเลื่อนๆๆๆๆ ปานน้ำ ขึ้นหลักพันเลยอะ จริงๆก็อยากได้หลักหมื่นเหมือนเขาบ้างนะ แต่ก็ได้แค่หลักพัน น่าสงสารเนอะ แต่ก็ดี ถือว่าดีแล้วสำหรับคนที่เพิ่งทำใหม่ๆอย่างเรา ดีมากเลยแหละ กินต่อค่ะ มีซาลาเปาด้วย จุ่มเนาะ จุ่มน้ำ <laughs> มาแล้ว ยำหม่ำแล้ว เพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมาตอบเนาะ ที่สำคัญเลยคือ เล่นให้เหมือนคนปกติทั่วไป เขารู้นะ เฟซบุ๊กเขารู้นะว่าเราทำอะไรอยู่ เรากดรัวเกินไปมันก็ไม่ใช่ปกติเนาะ คนปกติทั่วไปที่ไหนจะไปกดไลค์ให้คนเยอะขนาดนั้นทุกครั้ง แล้วก็คนปกติที่ไหนจะไปกดตามคนรัวๆแบบนั้นเนาะ เขาก็รู้ใช่ไหมล่ะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรอะ เพราะฉะนั้นเล่นให้มันเป็นธรรมชาติ เหมือนตอนที่เรายังไม่เปิดโหมดมืออาชีพ กินกันดีกว่า พูดเยอะแล้ว แซนด์วิช แซนด์วิชกุ้ง <laughs> ลูกโดดติดเข้ามา วันนี้ไม่มีเส้นนะ ไม่ได้ดูดเส้นโชว์เลย ดูดเส้นแครอทแทนแล้วกัน สุดท้าย